เปลี่ยนชุดด้วยกันเหรอเอ้าแน่นอน ชุดด้วยกันอยู่แหละ คือเขาอะตอนนั้นน่ะก็ ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็แบบ จะเปลี่ยนชุดไงต่างคนก็แบบต่างอยากต่างเปลี่ยน แต่จริงๆก็เปลี่ยนด้วยกันตั้งหลายรอบแล้วอะเอาจริง เขาก็ ชวนผมเข้าไปก็เปลี่ยนเลย ก็ไม่ได้มีอะไรนะมันเรื่องปกติ ปกติ ข้อนี้พี่มีนจะได้อยากได้สีอะไรก็แล้วแต่เขาเลยผมให้ได้หมดอะหรือพี่มีนจะใส่เสื้อครอปก็ได้นะ น่ารักเลยอะ มีนใส่ครอปอะน่ารักเลยอะเอาจริง แปดแปดหล่อป่ะโหหล่อเลยอะแปดแปดอะ แปดแปดไฮเทคอะ แปดหกไม่ออกเลยค่ะ อ๋อ แต่ก็กินไปเยอะนะวันนั้นมีนกินขาหมูแล้วมันเป็นคนเดียวขาหนึ่งอะ ค่อยๆกินไปเรื่อยๆอะมีนตกใจอะ